อ่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาต่อกันอีกหนึ่งพื้นที่ใกล้ๆจังหวัดพิษณุโลกนั่นคือจังหวัดพิจิตรตอนนี้มีการแถลงข่าวผู้ติดเชื้อเพิ่มเติมนะครับซึ่งตัวเลขเมื่อวานนี้เนี่ยอยู่ที่ 14 ตอนนี้เป็น
ค่ะ
16 รายแล้วนะครับพร้อมกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตอนนี้ก็บอกว่าให้ทุกคนเนี่ยอย่าประมาทการ์ดอย่าตก แล้วก็ปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัดรายละเอียดจะเป็นอย่างไรพาคุณผู้ชมลงพื้นที่กันไปเลยครับ ด้านของนายแพทย์วิสิทธิ์นะครับอภิสิทธิ์วิทยารองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพิจิตรเปิดเผยครับว่าพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในจังหวัดพิจิตรเพิ่มเป็น 6 รายแล้วนะครับเป็นรายที่ 11 ถึงรายที่ 16 ในพื้นที่ของอำเภอสามงามจังหวัดพิจิตรซึ่งต้องบอกว่า 4 รายครับของเมื่อวานนี้นะครับคุณผู้ชมก็จะมีประวัติที่เกี่ยวข้องกับผู้ป่วย 3 รายนั่นคือรายที่ 8 ถึงรายที่ 10 จากตำบลสามงามตำบลสามงามนะครับแล้วก็ตำบลหนองสโหนรวมไปถึงอำเภอสามงามที่ตรวจพบไป เมื่อเขาเรียกว่าเมื่อวันลืน
ค่ะ
นะครับโดยผู้ป่วยรายที่ 11 เนี่ยเป็นหญิงอายุ 56 ปีครับคุณผู้ชมอาชีพรับจ้างซักผ้า อยู่ที่หมู่ที่ 7 ตำบลสามงามอำเภอสามงามจังหวัดพิจิตรแล้วก็มีประวัติเกี่ยวข้องเป็นญาติกับย่าหลานนะครับผู้ป่วยรายที่
ค่ะ
8 แล้วก็ 9 ในอำเภอสามงาม โดยไปกินข้าวแล้วก็ร่วมงานบุญเลี้ยงเพลพระของผู้ป่วยรายที่ 8 แล้วก็อยู่บ้านเดียวกับหลานสาว ซึ่งเป็นผู้ป่วยรายที่ 9 ขณะนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลโพทะเลครับ
ค่ะสำหรับผู้ป่วยรายที่ 12 นะคะ เป็นหญิงอายุ 34 ปีค่ะ มีอาชีพเป็นพนักงานบริษัทนะคะ อยู่หมู่ที่ 3 ค่ะ ตำบลหนองสโหนอำเภอสามงาม จังหวัดพิจิตร ซึ่งก็เป็นภรรยาของผู้ป่วยรายที่ 10 ค่ะ ขณะนี้นะคะรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลทับค้อ ส่วนผู้ป่วยรายที่ 13 นะคะ เป็นเด็กชายค่ะ อายุ 7 ปีเท่านั้นเองนะคะ เป็นลูกชายของผู้ป่วยรายที่ 10 ค่ะ ขณะนี้นะคะก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลทับค้อเช่นเดียวกัน และผู้ป่วยรายที่ 14 นะคะ ขณะนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลทับค้อเป็นหญิงอายุ 56 ปีค่ะ มีอาชีพเป็นแม่บ้านนะคะ อยู่หมู่ที่ 13 ตำบลหนองสโหนเป็นญาติกับครอบครัวของผู้ป่วยรายที่ 10 ค่ะ ซึ่งจากประวัตินะคะ พบว่าได้ไปรับประทานหมูกระทะร่วมกัน ขณะนี้นะคะ ก็ได้ทำการรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลโพทะเลค่ะ ผู้ที่สัมผัสเสี่ยงสูงนะคะ มีจำนวนไม่น้อยกว่า 29 รายด้วยกัน ซึ่งก็ได้ส่งตัวอย่างนะคะ ไปที่ห้องปฏิบัติการแล้ว แล้วก็นำไปกักตัวโรคที่โรงแรมแชมเปญวิวนะคะรีสอร์ทอำเภอสามงาม จังหวัดพิจิตรค่ะ ทางด้านของรองนายแพทย์สาธารณสุขนะคะ ก็ได้กล่าวว่าสิ่งที่กังวลเนี่ยก็คือว่าจะเกิดการแพร่เชื้อภายในพื้นที่
ครับ
ซึ่งขณะนี้ได้เกิดขึ้นแล้วนะคะ จึงขอย้ำให้พี่น้องชาวพิจิตรนะคะ เข้มข้นในมาตรการป้องกันโรคสวมหน้ากากอนามัยให้ได้ 100%นะคะ เว้นระยะห่างแล้วก็ล้างมือบ่อยๆ ที่สำคัญนะคะ ต้องหมั่นตรวจเช็คอุณหภูมิร่างกาย แล้วก็เช็คอินไทยชนะ และก็ที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ ก็คือกรณีที่มีญาติเดินทางมาจากจังหวัดพื้นที่เสี่ยงทั้ง 20 จังหวัดเนี่ยจะต้องมีการกักตัวอย่างเคร่งครัดนะคะ ไม่ออกไปในที่ชุมชน อยู่บ้านเนี่ยก็จะต้องแยกแล้วก็ แยกข้าวของเครื่องใช้กับสมาชิกในครอบครัวด้วย เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่เชื้อของโรคนี้นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วครับ รวมไปถึงใครที่มีญาติอยู่ในจังหวัดพิจิตรหรือว่าอาศัยอยู่ในจังหวัดพิจิตรและอยากทราบไทม์ไลน์ของผู้ป่วยนะครับคุณผู้ชมสามารถไปดูได้ที่เว็บไซต์ของสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรได้เลยนะครับนั่นก็คือ
ค่ะ
www นะครับก็คือสามารถเข้าไปที่ pr.prd.go.th นะครับแล้วก็ /พิจิตรก็ที่จริงน่าจะขึ้นแหละก็ไปดูได้เลยหรือว่าจะเข้าไปที่แฟนเพจของสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรกันได้นะครับเราก็จะมีการอัปเดตสถานการณ์และก็ตัวเลขให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องครับ
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ รวมไปถึงใครที่ไม่มั่นใจว่าเอาที่ผ่านมาเนี่ยเราเดินทางผ่านจังหวัดพิจิตรนะ
ครับ
เราไปแวะเข้าห้องน้ำเราไปแวะร้านอาหารอะไรอย่างนี้
ครับ
ถ้าเกิดอยากจะชัวร์ในเรื่องของไทม์ไลน์ว่าผู้ที่ติดเชื้อในจังหวัดพิจิตรเนี่ยเขาไปที่ที่เดียวกับเราหรือเปล่า
ครับ